สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา พูดถึงขนมน้องหมีเนยกัน น้องหมีเนยที่ไม่ได้เป็นหมีและไม่ได้มีคนอยู่ข้างในงงปะ น้องเนยก็คือน้องเนย เด็ก3 ขวบ เราไปต่อคิวซื้อมาที่ M Sphere แต่เราไปวันธรรมดานะ ก็เลยแบบต่อคิวไม่ได้นานมาก ต่อประมาณ 10 นาที ไม่เกิน 15 นาทีก็ได้ซื้อแล้ว ซึ่งเขาก็จะจัดเป็นแบบ คิววนๆเข้าไปซื้อเนาะ มีขายเสื้อด้วย มีคนซื้อเสื้อเยอะอยู่นะ แต่เราไม่ได้ซื้อเสื้อมา เราซื้อมาแต่ขนม ถ้าไปวันธรรมดาเราว่าคนไม่เยอะนะ แล้วเราไปตอนกลางคืนด้วยแบบห้างจะปิดแหละ ของก็จะเหลือน้อย แต่ก็ยังมีอยู่ อันแรกก็คือจะเป็นตัวอันนี้เลย Butter Bun Butter Bun ของ ButterBear ButterBear ขาย Butter Bun Butter Bun ของ ButterBear อันนี้เราซื้อมันมีน่าจะมี3รสชาติมั้ง น่าจะเป็นรส เดี๋ยวขอดูก่อนจำไม่ได้อ่ะมีนมสดเนยน้ำตาลนมข้นโกโก้ เราซื้ออันที่เป็นเนยนมสดมา Fresh Milk Cream ซึ่ง มันจะมีประมาณ6ชิ้นเนาะใน1กล่อง ได้ไหมจิ้มอันนี้มาด้วย น่ารักปะ ไม้จิ้มน่ารักมาก ขายแบรนด์ส่วนหนึ่ง ขายความน่ารักส่วนใหญ่ อันเนี้ยประเด็นคือมันหมดแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้โชว์อะไรเนาะ จะเป็นขนมปังประมาณ6ชิ้น ขนมปังก็เราอยากให้นุ่มหนึบกว่านี้ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ แต่ถ้ากินขนมปังเนยเปล่าๆ butter bun อะ แอบเค็มมาก เขาจะค่อนข้างรสแบบเข้มข้นอะ ถ้ากินเปล่าๆคือเค็มเนย เค็มตัว butter bun อะอยู่ แต่พอกินกับ fresh milk cream แล้วเราว่ามันกลมกล่อมและลงตัวสำหรับเราเราว่าอร่อย สนนราคาอยู่ที่ 125 บาทจ้ะ butter bun 125 บาท 6 ชิ้นไปซื้อได้ อร่อยเราว่าโอเคผ่าน แต่ก็ราคาก็ตาม location เนาะเขาขายที่ M Sphere เนาะเขาไม่ได้ขายที่แบบ ตลาดปากซอย มันก็จะแบบค่า location นิดนึง อีกอันที่เราซื้อมาก็คือ เบเกิลแต่เราอะยังไม่ได้กินเลย แล้วมันดึกแล้วด้วย เราจะทำยังไงกับมัน แต่เขาบอกว่ามันอร่อย แต่เราซื้อมาเราคาดหวังว่าเราจะอุ่นแหละ อันนี้มือล้างแล้วนะ ขออนุญาต เป็นเบเกิลซึ่งเรารู้สึกว่าเบเกิลราคาเขาไม่ได้แรงมาก อันนี้เป็นทรัฟเฟิลเบเกิลนะ ราคาเขาไม่ได้แรงมากทรัฟเฟิลเบเกิลอุ้ยหอมมากกลิ่นทรัฟเฟิลตีมาเลยทรัฟเฟิลมาละ โอ้ตาย ตายแล้ว อันนี้เราสงวนราคาอยู่ที่ 95 บาท ซึ่ง ไม่ได้แพงมากละกันอะเดี๋ยวจะหาว่าไม่แพงอะไร ก็พอซื้อได้สำหรับเบเกิลเนาะ อันนี้ เป็นอันแรกที่เราหยิบเพราะว่ากล่องน่ารัก ซึ่ง คิดราคาคร่าวๆแกล้งๆแบบแกล้งๆเลยซื้อขนม คิดว่า350 400สุดๆ400สุดๆแต่ก็แอบแบบเห็นราคาละโอ้ตกใจหยิบอันแรกก็เจอไปเลย550แต่เนี้ยมันเป็นตัวกึ่ง box set gift set เนาะ ข้างในมันจะเป็นตัว butterfly อย่างนี้ ตัว butterfly อย่างนี้ มีหลายชิ้นอยู่นะจ๊ะข้างในมีกี่ชิ้นไม่รู้เพราะว่า กินไปแล้วอะจำไม่ได้ว่ามีกี่ชิ้น ขอโทษทีแต่เนี้ย อันนี้มันต้องเขาเขียนว่าต้องเก็บในที่เย็นเนาะแล้วก็ไปเก็บ ในที่เย็นอันนี้ไปเก็บที่เกาหลีมา หลอก อันนี้เราจะชิมเป็นตัวเป็นรสสตรอเบอรี่นะมันมีทั้งหมด4รสสตรอเบอรี่เลมอนช็อกโกแลตแล้วก็ white chocolate อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ คือ feeling จะพูดยังไงดีนะ มันเหมือนเรากินตัวเขาเรียกว่าอะไรอะทวินนี่ปะให้เป็นขนมดอกทานตะวันดอกไม้ที่มีหลายๆรส จะให้ความรู้สึกแบบนั้นแต่ใน texture ที่มีความ luxu มากกว่าในความเป็น butterfly เนาะ มันก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อพับเนื้อพายอะเนื้อกรอบๆอะเขาเรียกว่าเนื้ออะไรอะคิดไม่ออกเป็นบล็อก แต่มันก็จะเป็นเหมือนขนม butterfly ที่เรารู้จักแหละ texture ดีแล้วเรารู้สึกว่ารสชาติไม่ได้รสจัดนะอันเนี้ย ช็อกโกแลตก็อร่อยเราชอบรสช็อกโกแลตสุดเรากินไปหมดแล้ว มันมีช็อกโกแลตเลมอน white chocolate สตรอเบอรี่เนาะเราชอบช็อกโกแลตมากที่สุดแต่เราว่าทุกรสกลมกล่อมโอเคอันนี้เชียร์ แต่เราคิดว่ามันมีอันที่ไม่ใช่บล็อกด้วยเป็นขายชิ้นแยกแต่จะชิ้นใหญ่กว่าที่เราโชว์เมื่อกี้ เพราะว่าเนี่ยมัน550ก็ถ้ามีเพื่อนก็ซื้อไปแบ่งกับเพื่อนได้ขายความน่ารักกัน แต่ถ้ากินคนเดียวก็งงๆอยู่ อ่ะอันนี้จะเป็น ButterBear Seasonal Adventure เป็นชุดแพ็กเกจหนังสือน้องเนย เป็น Adventure ของน้องเนยเนาะจะมีอ๋อ เราเดาว่ามันเป็น season มันมี4 season อันนี้น่าจะเป็น เราอ่านไม่ออกขอหันมาอ่านก่อนอันนี้รส Red Velvet คิดว่าเป็น Summer Autumn หรือ Fall อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย Maple Butter Maple Butterscotch แล้วก็ Bear Chocolate จะเป็น Spring หรอน่าจะเป็น Spring แล้วก็ สุดท้ายจะเป็น Milk Butter Cookie ที่เป็น Snow อ่ะมาดูทีละอัน คืออันเนี้ยเราซื้อมาซ้ำ ที่เป็น Milk Butter Cookie ที่เป็น Winter Season ของน้องหมีเล่นหิมะขายแพ็กเกจละราคา อยู่ที่การขายแพ็กเกจ ข้างในก็จะเป็นคุกกี้แบบนี้ มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีประมาณ 90 ชิ้น9 ถึง 10 ชิ้น ไม่ใช่ 90 ชิ้น เขาขายขนมเนาะ เขาไม่ได้ขายเม็ดน้ำตาลจะมาขายอะไรกันเยอะขนาดนั้น ใช่ไหมใช่ไหมแต่ประเด็นคืออันเนี้ยเราซื้อซ้ำมากับอันที่เป็นกระปุก กระปุกอันนี้อยู่ที่ อันนี้เราซื้อรสเดียวกันเนาะรสที่เป็น milk cookie เราไม่รู้ว่าข้างในมันเหมือนกัน เราซื้อมาที่เป็นคุกกี้170 บาท 170 บาท ไม่ต้องซื้อที่เราไปซื้อที่เขา ราคาก็ไม่ได้ถูกมากเรียกว่าไม่ได้ถูกแหละ ก็อย่างที่บอกว่าขาย location เนาะ อันนี้เรากินแล้วรส milk รส milk ใครเคยกินลูกอมนมกระต่าย ให้ความเข้มข้นระดับนั้นเลยอะ่ะ มีความเหนียว หมายถึงว่าใน texture ของคุกกี้ มันเอาลูกอมนมกระต่ายมาอยู่ใน texture ของความเป็นคุกกี้ ได้ความแบบกรุบกรอบของคุกกี้ แต่มันแอบมีความไม่ได้ negative นะ แต่แบบแทรกความเหนียวเหนียวยืดของนมไว้เรารู้สึกแบบนั้น ความเข้มข้นระดับคุกกี้กระต่ายก็คือนมชัดมากสำหรับเราเรากินเปล่าๆได้แบบ2ชิ้น ไม่เกิน3ชิ้น เรารู้สึกว่ามันหวานรสมันชัดแล้วจัดมาก แต่ถ้ากินกับชาหรือกาแฟก็น่าจะเพิ่มไปได้อีกอะ4ถึง5ชิ้น 6 ชิ้นกินได้ แต่ถ้าให้กินเล่นๆเปล่าๆปกติเราเป็นคนกินคุกกี้เนยเปล่าๆได้แบบกินเล่นๆเพลินๆดูซีรีส์อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมันจะมี limit ของมันนิดนึงเพราะด้วยความที่เป็นขนมเด็กขนมน้องหมี ขนมน้องหมี มันจะมาแบบกินชากาแฟได้ไง น้องหมีขายเด็ก เขาขายขนมหวาน อันนี้จะเป็นรส ข้างหน้ามีเขียนมาข้างหน้ามีเขียนไหมอันนี้เป็น bear chocolate เป็นช็อกโกแลต ซึ่งอันเนี้ยด้วยความ <laughs> ขอโทษทีที่บ้านมีแค่หน้าร้อนร้อนมากร้อนมากที่สุดก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ย season อะไร แต่คิดว่าคนออกไปปิกนิกกันแบบนี้ น่าจะเป็น season spring ซึ่งบ้านเรามีหน้าร้อนร้อนมากและมากที่สุดก็เลย ไม่ค่อยอินกับ seasonal เท่าไหร่ อันนี้ขออนุญาตแกะเนาะอันที่เป็นรสเลยนะทุกคนช็อกโกแลต นี่มันจะเป็นอย่างนี้ขอแกะขอแกะ แล้วขอแอบใส่ไปในกระป๋องคุกกี้ของที่เรากินหมดไปแล้ว เป็นคนบอกว่า เอ้ยกินคุกกี้ได้นิดเดียว หมายถึงว่าของยี่ห้อเนี้ยนะเรากินได้นิดเดียวรสมันค่อนข้างจัด แต่ก็หมดไปแล้วหนึ่งกระปุก เราว่ามันเป็นไซส์เดียวกันเลยเพราะมันใส่ได้พอดี น่าจะมีประมาณ 9-10 ชิ้นเหมือนกันสำหรับกระปุกเราก็จำไม่ได้ 1 กระปุกกินได้ 4 ครั้ง อันนี้ฉลากโภชนาการแจ้งมา ซึ่งก็กินไปประมาณ 2 ครั้งก็หมด อย่างเงี้ยแหละ โลกหลอกลวงเรา เราหลอกลวงโลกด้วยว่าเรากินน้อย อ๋อ พอเป็นอย่างนี้มันจะเป็นรูปน้องหมี รูปน้องหมีรสนมเป็นรูปดอกไม้ ช็อกโกแลตเป็นรูปหมี รสชัดอีกแล้ว มันจะมีความ อร่อย อันนี้อร่อยอีกแล้ว รสช็อกโกแลตอร่อยมาก โอ้ อร่อยเลย ใครที่ชอบช็อกโกแลต อันนี้ตอบโจทย์คุกกี้ช็อกโกแลตหมี อร่อยมาก โหวตอันนี้ให้เลย ถ้าถามว่าต้องซื้ออะไรอ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งอันที่ต้องซื้อเลยสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตนะ เพราะว่ารสช็อกโกแลตชัดมาก เกือบจะขมแล้วนะ เพราะว่าคือช็อกโกแลตบางอันน่ะมันจะเป็นช็อกโกแลตหวาน แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่เกือบจะขมแล้ว ซึ่งเราชอบกิน dark chocolate อันนี้ยังไม่ถึงขั้น dark ไม่ได้ขมไม่ได้เปรี้ยวแต่ไม่ได้ไปทางด้านหวาน พูดยังไงดีนะ เพิ่งเคยรีวิวครั้งแรกไม่เป็นไร ก็เข้าใจแหละเนาะ แล้วใครที่ชอบคุกกี้ที่ไม่บาดปากบางคุกกี้บางเจ้าอ่ะ มันจะเป็นคุกกี้ที่อบจนเกือบเกือบเกรียมนิดนึงทำให้มันมีความแข็งและบาดปาก อันนี้ไม่ อันนี้เด็กอนุบาล3กินได้ ไม่โกหกไม่จกตา แกะชิมให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เนาะ อ๋อ มันไม่เหมือนกันสักอันเลยอ่ะ อันนี้เป็น Maple Butterscotch จะเป็นในรูปแบบสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ เอาดิ อันนี้เป็นดูออกเนาะ อยู่ในฤดูอะไร ฤดูฝน อันนี้ฤดูฝนเพราะว่าสีส้ม พระเข้าพรรษา อันนี้เป็นรูปแบบของจีวร สีที่ล้อเลียนจีวรมา ทำให้มีธีมสีส้ม อันนี้เป็นฤดูฝน ล้อเล่น อันนี้ฤดู <laughs> พุทธศาสนาเข้ากูอีกแล้ว อันนี้ฤดู autumn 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 เขากินเป็นเมเปิลก็ใช่ไง ใบเมเปิลไง maple butterscotch นี่ อันนี้ เหมือนกันสองหน้า มันมี texture ของอะไรด้วยก็ไม่รู้อะอร่อยไหม อร่อย รสชาติอร่อย แต่เราไม่ชอบ texture <laughs> คือส่วนตัวเราว่ามันแห้ง ต้องกินน้ำแล้วเนี่ย หิวน้ำเลย มันมีความแห้งนิดนึง มันเป็นรูปแบบ เราไม่รู้ว่ามันเรียกรูปแบบอะไรอะแต่มันเป็นคุกกี้ที่ค่อนข้างแห้ง ต้องกินน้ำตามแล้วแหละ เลยไม่โกหก คอแห้งเลย แต่รสชาติมีความเป็นแบบบัตเตอร์สกอต แล้วมันก็จะมีเหมือน something อบแห้งอยู่ข้างในอ่ะ อธิบายไม่ถูกหรือว่าไม่เป็นลูกเกด ขอกินอีกอัน ลูกเกดปะวะ อ๋อ มันคือรสคาราเมลไหม ในนี้ไม่เขียนคาราเมลป่าวะ ไม่รู้อาจจะเป็นรสของคาราเมล เพราะมันเป็น butterscotch butterscotch แปลว่ามีคาราเมลไหม ความรู้ก็ไม่มี สุดท้าย รสชาติของ Red Velvet อันนี้เป็น seasonal ไหนเอ่ย ไปเล่นทรายแบบนี้หน้าร้อนจ้ะ summer น้องหมีแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้ summer แน่นอน นี่ น้องหมี มันจะไปตีเทนนิสเลย แกะเลย อันนี้จะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกัน เด butter อันนี้แข็งสุด เย Red Velvet มีความนุ่มเหมือนเดิม เหมือนเป็น texture เกือบจะเป็นบราวนี่แห้งแหละ มีความแบบประมาณนั้นละ มีความนุ่มอยู่ ตัว Red Velvet สำหรับเราถ้าหลับตากิน มีคือถ้าลืมตามันเห็นความเป็นสีแดง มันให้ความเป็น Red Velvet แต่รสชาติอ่ะ มันไม่ได้เอกลักษณ์ขนาดนั้น มันก็รสชาติกลางๆ อันนี้เฉยๆ ไม่ได้เชียร์อันนี้ ไม่ได้เชียร์ Red Velvet ไม่ได้เชียร์เท่าไหร่อันนี้ เฉยๆ แต่ที่เชียร์เลยคือเราเป็นช็อกโกแลต lover เราเชียร์เลย bear ช็อกโกแลตนี่น้องหมี อ่ะ สรุป มีอีกไหมอ่ะ ถ้าเคาะเลย ถ้าเคาะ ถ้าอยากให้ซื้อ เราชอบ base ก่อนนะ ต้องรู้ base เรา base เราชอบกินช็อกโกแลต คุกกี้ช็อกโกแลตน้องหมี bear ช็อกโกแลตคุกกี้ อันนี้ดีโหวตอันดับ1 อันดับ2เราขอโหวตให้ตัว Butterfly ซึ่งเป็นรสช็อกโกแลตเหมือนเดิม เราชอบช็อกโกแลต เราว่าเขาทำช็อกโกแลตดี ตัว Butterfly เนาะโหวตอ่ะเปิดให้ดูอีกรอบ Butterfly ใคร เอาไปไหนหมดแล้ววะ นี่เขามีการ์ดเขามีการ์ด Butterfly ถ้าซื้อกล่องก็จะได้ทุกรสก็ซื้อได้ กล่องนี้550ชุดเซ็ตห้องสมุด ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดประชาชนน้องหมี ขายอยู่ที่650 บาท 650 บาท มี4กล่อง4รสชาติ น้องน้องห้องสมุด อันดับ1คุกกี้ช็อกโกแลต อันดับ2 Butterfly อันดับ3โอเค อันนี้ เราให้ butter bun อยากกิน butter bun pure ๆ กินกับตัว fresh cream เราซื้อรส fresh cream อร่อย กินด้วยกันแล้วกลมกล่อม ถึง texture ขนมปังเราไม่ได้ให้10เต็ม10 แต่ก็8เต็ม10 แล้วบวกกับรสชาติที่กินคู่กับ fresh milk cream แล้วอร่อย คุกกี้อันอื่นๆก็กินได้ มันอยู่ที่ความชอบด้วย เราไม่ได้ชอบคุกกี้ที่แห้งมากเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะไปหยิบนู่นหยิบนี่มาพูดกันอีกเนาะ อันนี้ก็ขอแบบเกาะกระแสน้อง ButterBear ก่อน จริง น้องมีความน่ารักมาก จริง เอาไปทำอะไรก็น่ารัก เอาไปทำอะไรก็น่ารัก เอาไปทำหมวกก็น่ารักเลย ดูนี่มีหูหิ้วให้ด้วย เอาไปทำต้มหู ก็น่ารักจริงเห็นไหมน้องค่อนข้างมีประโยชน์ น้องน่ารักแบบเอาไปทำอะไรก็น่ารักเอาไปทำต้มหูก็น่ารัก เลิกติงตองก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีอะไรก็มาอัปเดตกันอีกเนาะวันนี้ลาไปด้วยน้อง ButterBear บาย